นี้เรามาฝั่งนี้หมดแล้ว ใช่ไหม ใช่ เหมือนจะใช่ อันนี้ ไม่มีอะไร ห้องบันทึก ห้องบันทึกนี่ปิดว่ะ รหัสไอเนี่ยเราพลาดอะไรไปหรือเปล่าวะเนี่ย รหัสอันเนี้ย มันก็ไม่มีบอกนะ บนตรงบนโต๊ะบนไหน อะไร ช่างมัน โอเค ผมจะไปฝั่งโน้นละ